นะครับ แต่ว่าในต่างประเทศเนี่ยนะผมไป ดูไปศึกษาในต่างประเทศมาเยอะเนี่ยแล้วเห็นเลยว่า หัวใจสำคัญของการที่จะปฏิรูปการเรียนรู้ในโรงเรียนในห้องเรียนได้เนี่ยที่เราเรียกว่า Focus on classroom เนี่ยคุณครู จำเป็นต้องกล้าที่จะเผยให้โดยคนอื่นเห็นว่าตัวเองสอนยังไง แต่คนที่มีอิทธิพลกับเขามากที่สุดนะคือตัวผอ.โรงเรียน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าไปเยี่ยมเข้าไปคุยเข้าไปดู แล้วก็จัดกระบวนการ PLC นะครับให้ คุณครูเขามีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน 4 ปีเนี่ยพอเขาอยู่ในวิทยาฐานะนั้นได้ 4 ปีแล้วเนี่ย ฝีมือการสอนเขาจะดีขึ้นเขาจะขยับวิทยาฐานะได้มากขึ้น เพราะฉะนั้นจะเห็นเลยว่าตั้งแต่ ระบบ PA ใหม่เนี่ยตั้งแต่เข้ามาเป็นครูใช่ไหมเราจะไม่ยุ่งเฉพาะกับครูผู้ช่วยแค่นั้นเองเพราะครูผู้ช่วย มีวอที่พัฒนาอย่างเข้มอยู่แล้ว แต่พอหลุดจากครูผู้ช่วยขึ้นมาเมื่อไหร่มาเป็นครูเนี่ยต้องทำการพัฒนาตัวเองผ่าน PA ผ่านในตัวข้อตกลงพัฒนางาน ครบ4 ปีเขาจะได้ขึ้นไปขึ้นไป ต้องว่ากันยาวๆอย่างเงี้ยนะครับ ดีกว่ามานั่งทำงานวิจัยซึ่งบางทีก็ไม่ได้มีผลอะไรมากมาย แต่พอจะถึงขั้นเชี่ยวชาญอะไรเนี่ย เดิมเนี่ยให้ส่งเป็นงานวิจัยอย่างเดียวใช่ไหมครับ แต่ของใหม่ก็เปิดให้ส่งเป็นนวัตกรรมได้ นวัตกรรมการเรียนการสอนนี่แหละ ท่านผอเองจะขอเชี่ยวชาญก็เป็นนวัตกรรมการบริหาร เนี่ยบางชวดอนุสรณ์เนี่ย มีนวัตกรรมการบริหารในรูปแบบไหนที่เป็นประเด็นท้าทายที่ท่านผอครูรัฐวางแผนว่าปีนี้จะทำอะไรปีหน้าจะทำอะไรให้ดีขึ้น สมมุติจะจับเรื่อง อะไรนะภาษาอังกฤษใช่ไหม EP โปรแกรมเนี่ย จะทำยังไงให้มันเกิดผลกระทบกับเด็ก ทำให้เด็ก ถ้า EP โปรแกรมทั่วไปมันก็ทำให้เด็กบางกลุ่มเก่ง แต่ EP โปรแกรมของเราทำไงจะให้เด็กของเรา ทางโรงเรียนเก่งภาษาอังกฤษสมมติอย่างนี้นะถ้าจะเน้นเรื่องภาษาอังกฤษเนี่ยจุดเน้นของเรา จะเพิ่มทักษะเรื่องการสื่อสารภาษาอังกฤษทั้งโรงเรียนขึ้นมาเนี่ยพอใช้กลยุทธ์เข้าไปยังไงกระบวนการในการ คือผมอยากให้โรงเรียนแต่โรงเรียนมีความโดดเด่นผอ.บริหารโรงเรียนแล้วทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการโดดเด่นขึ้นมา แล้วเอาตรงนั้นมาเป็นตัวผลงานตัวคลิปที่จะเสนอให้กรรมการว่าเห็นว่าเราเปลี่ยนโรงเรียนนี้ยังไง เพราะฉะนั้นหัวใจสำคัญของ PA ไม่ได้อยู่ที่การเรียกว่าเขียนเอกสารมาให้กันดู แต่เป็นทำให้พิสูจน์ที่ตัวผลงานจริง ของคุณครูของผอ.หัวใจอยู่แค่ตรงนี้ครับ